มันกระชาก feel อะมันดีอะเหมือนมันเป็นเวรกรรมทำคนอื่นมาเยอะปะไม่ชาตินี้ก็ชาติที่แล้วอะไรเงี้ยทำคนอื่นมาเยอะชาตินี้ก็เลยเจ็บช้ำ Welcome to PREPHIM Channel สวัสดีค่ะ พบกับบูมนะคะใน recap เพลง เอาเป็นว่าฉันรักใครไม่เป็นของจิ๊กซอว์เองแค่ Jigsaw Story ไม่น่าเชื่อว่าจีนจะมาแนวเนี้ยแล้วลุกได้อะเฮ้ยมันดีต่อใจมากเลยอะมันรู้สึกแบบผู้หญิงกรี๊ดมากอะเราเป็นคนชอบผู้ชายแบบนี้ใช่ไหมเออถึงว่าถึงได้ว่องมาไงเอาโอเคเรามาดู เอ็ม วี ก่อนเลยนะคะ คือหมายถึงว่าจิ๊กซอว์เนี่ยก็คือมีผู้หญิงส่วนใหญ่มาเฟียก็จะมีผู้หญิงอยู่แล้วล่ะเป็นรายเดือนเป็นรายปีอะไรอย่างงี้คนนี้เขาก็ควงคนนี้ใช่ปะในเนื้อเพลงก็คือแบบเขาอะรักใครไม่เป็นถูกปะล่ะเพื่อนเขาอะเพื่อนที่เขาคุยธุรกิจมาเฟียด้วยกันอะเออเหมือนแบบคงอยากได้มีตอนซุบซิบนินทาใช่ปะกูอยากได้ผู้หญิงคนนี้ว่ะเอองั้นกูขายต่ออะไรประมาณนี้ใช่ปะโอ้โหตังค์เยอะมากต้องแบบผู้หญิงคนนี้ต้องมีค่าเยอะมากๆแน่ๆสิบล้านร้อยล้านอะไรอย่างงี้ตอนช่วงถอดเสื้อตอนที่แบบว่าอยู่กับผู้หญิงสองคนนั้นใช่ปะมันเท่อะทุกคนและหน้าตรงหน้าตาไปหมดอะ hurt อยู่กูจะ hurt อะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันสองคนอาจจะมีแบบว่ารุนแรงนิดนึงใช่ปะแบบผู้หญิงเป็นแผลที่แขนอะไรอย่างงี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูเนื้อร้องกันดีกว่านะคะเอาเป็นว่าฉันรักรักใครไม่เป็นเป็นอยู่แบบนี้ฉันเองก็เซ็งจะให้บอกรักฉันเองก็เก่งโอ้ที่รักเธอใจเย็นๆก็คือแบบว่าก็คือรักใครไม่เป็นจะให้บอกรักก็ผู้ชายปากแข็งแนวแนวนั้นว่าก็คือกูไม่อยากบอกรักอะจะมาบอกรักอะไรกูก็เก่งปะวะหรือมันอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่จะบอกรักผู้หญิงอย่างเงี้ยป่ะเอาเป็นว่าฉันรักรักใครไม่เป็นไม่อยากเจ็บซ้ำนะไม่ใช่ของเล่นคงเป็นเวรกรรมเพราะไม่อยากจะเจ็บช้ำจะร้องเป็นแบบเมโลดี้เขาแล้วอะแต่ว่าร้องไม่เพราะไงก็เลยพยายามเกรงพูดเนื้อร้องธรรมดาเอาก็คือเขาบอกเขาไม่อยากเจ็บช้ำแล้วใช่ป่ะเพราะว่าเขาไม่ใช่ของเล่นเหมือนมันเป็นเวรกรรมทำคนอื่นมาเยอะป่ะไม่ชาตินี้ก็ชาติที่แล้วอะไรเงี้ยทำคนอื่นมาเยอะชาตินี้ก็เลยเจ็บช้ำเจ็บช้ำเรื่องความรักถ้าทนไม่ไหวรอก่อนได้ไหมอาจไม่เข้าใจแต่ไม่เป็นไรนะเธอคือรอก่อนได้ปะล่ะเออแต่ถ้าทนไม่ไหวก็คือไม่เป็นไรเธอไม่เข้าใจฉันก็ไม่เป็นไรเด้อ baby okay ฉันอาจไม่พร้อมหรือมีเวลาให้ทุ่มเทก็ตัวฉันชอบชอบในศิลปะก็ตัวฉันรักรักในอิสระ independent คือรักแบบรักอิสระชอบศิลปะก็คือแบบรอยสักงี้ป่ะบุมชอบรอยสักเขาตรงเนี้ยกรรไกรอะเหมือนเขาเป็นช่างตัดผมด้วยใช่ป่ะบางทีก็ friendly บางทีก็ lonely บางทีเราก็เป็นคน friendly เข้ากับคนง่ายอะไรเงี้ยหรือบางทีก็ lonely ก็คือแบบเหงาอะมันก็คือกูเป็นคนเหงาเหมือนกันนะบางทีอะอยากอยู่คนเดียวแบบว่า exactly ก็หมายถึงว่าแบบฉันอยากอยู่คนเดียวจริงๆนะจะให้ move on ก็ move on เป็นวงกลมกูออกมาแล้วนะกู move แล้วนะแต่ move on เป็นวงกลมค่ะสุดท้ายพอเขาโทรมาหรือวันหนึ่งทำใจไม่ได้หรืออะไรก็ตึ๊บกลับมาเหมือนเดิมวงกลมค่ะจะให้ฉันลืมฉันก็ลืมไม่ลงลืมไม่ลงอยู่ดีงั้นเธอก็ไม่เข้าใจล่ะเธอจะไปที่ไหนล่ะเธอจะไปกับใครมันก็เรื่องของเธอก็เธอไม่เข้าใจเธออยากจะไปที่ไหนอยากทำอะไรก็เรื่องของเธอฉันไม่สนใจฉันไม่แคร์ไม่อยากให้เธอต้องเสี่ยงอยากให้เจอคนอื่นก็คือไม่อยากให้มาเสี่ยงให้ไปเจอคนที่ดีกว่าคือ rap แล้วเมโลดี้ rap เมโลดี้คือแบบมันดีอะโอเคมัน smooth เสียงจิ๊กซอว์ก็เพราะเด้อแล้วเธอจะรับได้ไหมคนนี้ฉันนั้นมันคนเหี้ยฉันดีก็นี่นะสิรุนแรงอะมีแผลตรงแขนบีบอะไรอย่างงี้ป่ะ
Yes.
<laughs> ยามค่ำคืนฉันก็เป็น sad boy ปล่อยฉันไปใช้ชีวิต bad boy ตอนกลางคืนก็คือร้องไห้เป็นผู้ชายแบบ sensitive แล้วก็แบบปล่อยให้ฉันไปใช้ชีวิตที่ไม่ดีของฉันเถอะ แล้วจะให้รักใครอีกเจ็บแทบตายสุดขีด เจ็บแบบนี้ฉันทนไม่ไหว อันนี้ก็เป็นเหมือนเขาร้องนิดนึงใช่ปะแล้วพอสักพักอะเหมือนเขาสวิตช์มาแบบโหดๆอะเคยรักเธอทั้งใจอย่างเงี้ยมันกระชาก feel อะมันดีอะเคยรักเธอทั้งใจตอนนี้ขอรักตัวเองให้มากกว่านี้อีกขอใช้สิทธิ์แม้เคยเลือกผิด ก็คือรักตัวเองให้มากที่สุดนะคะ Believe me when you kiss me ก็คือเชื่อในผมนะว่าเราสองคนแบบ kiss กันจูบกันอะไรอย่างงี้ ใต้ดาวระยิบระยับถึงดวงอาทิตย์จะลับดวงอาทิตย์ลับไปแล้วนะคะ ก็กลางคืนก็ ดวงดาวระยิบระยับมองฟ้าตอนกลางคืน ตอนเธอใกล้ชิดกระซิบว่ารักเพราะยังไม่อินมันเลยไม่ feel this love เธอมาบอกเราว่ารักอะแต่มันยังไม่อินเลยวะความรู้สึกยังไม่ดึงถึงว่ามันรักจริงๆ กลัวว่า you จะ hurt ก็คือกลัวว่าเธอจะเสียใจ หวังว่า you จะเข้าใจนะ Guess enough เข็ดแล้วครับ ก็คือพอละ อยากจะพักไม่อยากจะรัก ถ้าว่าคุณเลวใช่ ยังอยู่กับเพื่อนที่เล่นยา get high ทุกเวลาสาวๆที่เข้ามา จะตอบว่ารักเลย ไม่ใช่กับไม่อ่ะหูกว่าจะมาลงกันนี่ อันนี้อยู่กันอยู่นะสาวๆที่เข้ามานะ จะมาบอกว่ารักหรอหรือแบบต้องการคำตอบว่ารักหรือเปล่า no ค่ะ ยังไม่รักจ้ะไม่เป็นไรเธอไม่ต้องรักไม่ต้องมาห่วง ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ใช่ฉันอยู่คนเดียวจริงมันก็เหงาค่อยโทรมาตอนที่เธอเศร้า เธอไม่ต้องคิดว่าจะมีค่ารอฉันเองก็ว่าเธอไม่มีค่าพออันเนี้ยถ้าจริงๆกับผู้หญิงก็อาจจะแบบว่าทำอะไรให้ปะถึงโกรธแค้นขนาดนี้คือรู้สึกว่าผู้หญิงไม่ได้มีค่าพออ่ะเออเออกูไม่รักมึงหรอกกูอยู่คนเดียวกูสบายชิวๆประมาณนี้นะคะทุกคนบูมจะไปฟังอีกเรื่อยๆนะคะเพราะเพลงมันติดหูจริงนะฟังชัดถูกปะพอฟังชัดแล้วอะเวลาเขากระแทกกระทันใจในท่อนไหนที่เขาแบบหน้าตรงหน้าตาเขาออกอะมันยิ่งเข้า
Yes.
feel อะ acting ได้อะไรอย่างงี้โอเคค่ะจบไปแล้วนะคะเพลงนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บูมนะคะขอบคุณนะคะทุกคนที่ดูกันจนจบนะคะ Love you นะคะบ๊ายบาย